สวัสดีค่ะ เจเจออโต้แม็กเองจ้า ส่งงานลูกค้ากันค่ะ เป็นล้อพร้อมยางนะคะ 5 ชุดจ้า อีซูซุตัวใหม่นี่ของต้องมีจริงๆค่ะ ที่ร้านนะคะทำการแพ็คให้อย่างดีค่ะ แล้วจะบอกว่าน็อตล้อมาเมื่อวาน 6,000 ตัว วันนี้ไม่เหลือสักตัวแล้วค่ะ เกลี้ยงตับเลย ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จ่ายสดโอนเต็มจำนวนเท่านั้นค่ะ ลูกค้าได้ของตรงปกแน่นอนจ้า แพ็คส่งให้อย่างดีเลยค่ะ โอนเงินปุ๊บส่งให้ปั๊บจ้า ขายจริงส่งจริงนะคะ ใครยังไม่เชื่อก็ดูรีวิวไปก่อนค่ะ ค่อยสั่งซื้อ มีหน้าร้านชัดเจนนะคะ แต่เดี๋ยวร้านจะย้ายไปอยู่พิจิตรแล้วนะคะ อันนี้ต้องฝากบอกพี่ๆไว้ก่อนเลย สิ้นแล้วนะคะ สาขาปทุมนะคะ ไปเจอกันอีกทีเมืองพิจิตรจ้า ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่อุดหนุนแล้วก็สาขาใหม่เนี่ยอยู่ที่พิจิตรจะเปิดประมาณต้นเดือนธันวาคมนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วย ป้ายแดงที่พิจิตรเขาก็จะมีแล้วนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ